สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม New Swordman กระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเองสำหรับคลิปใน part นี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูระบบคฤหาสน์นั่นเอง ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะให้เราสามารถที่จะทำการปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบที่ได้มาไปแลกเป็นเงิน รวมถึงเอาเงินเนี่ยไปซื้อของอื่นๆได้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกระบบหนึ่งนะครับ เวลาเราว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาที่คฤหาสน์ได้นั่นเองนะอ่ะคฤหาสน์จะอยู่อันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนี่ครับผมกดเข้าสู่คฤหาสน์นะครับอ่าในส่วนของคฤหาสน์แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอ่อเชิญคนอื่นๆ เข้ามาเยี่ยมชมคฤหาสน์เราได้นะนะครับ รวมถึงจอมยุทธที่เรามีเนี่ยเราก็สามารถเชิญเข้ามาได้ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศพื้นที่ในคฤหาสน์นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้ก็คือจะให้เรามาทำการแบบปลูกผักนะครับ เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ จากตรงนี้ได้นะครับผมอ่าอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูคฤหาสน์เราหน่อยนะครับอืมนี่เดินเข้ามาเลยโอเคนี่ครับ พื้นที่ในส่วนของคฤหาสน์เราก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่าเราสามารถที่จะเอาเฟอร์นิเจอร์เอาอะไรต่างๆ มาตกแต่งได้นะครับ เราสามารถสร้างได้หมดอะนะครับผมอ่ากดเข้ามาดูในบ้านหน่อยปึ๊บนี่โอเค ประมาณนี้นะครับอ่าเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีอยู่แล้วนะในคฤหาสน์ของเรานะครับ ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเติมแต่งอะไรเข้าไปนะนะครับโอเคนี่ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอามาใส่นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงติดตั้งได้นะครับนี่แล้วก็ดูนะฮะว่าเรามีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้ครับผมมีอันนี้ด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็นโต๊ะลายกระเบื้องนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะเอามาวางได้เลยเนี่ยสมมุติผมจะเอามาวางตรงนี้นะครับผมก็ลากมาวางนี่ฮะปึ๊บแล้วก็กดนี่วางไปเลยนะครับซึ่งในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เนี่ยมันจะมีค่าความอบอุ่นด้วยนะนะครับค่าความอบอุ่นเนี่ยจะเอาไว้สำหรับอัพในส่วนของคฤหาสน์ของเรานะครับก็จะเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงค่าความอบอุ่นเนี่ยฮะเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราจะอัพคฤหาสน์ให้เป็นเลเวลสามต่อไปนะครับเราจะต้องใช้ความอบอุ่นทั้งหมด สามพันหกร้อย แต้มนะครับซึ่งก็เราก็ได้จากการนี่ฮะเอาพวกนี้แหละของพวกนี้แหละนะครับมันจะมีค่าความอบอุ่นบอกอยู่เห็นไหมฮะอันนี้ก็เพิ่มหกสิบห้าแต้มอะไรเงี้ยนี่อันนี้เพิ่มแปดสิบแต้มนะครับอ่าเราก็ค่อยๆสร้างไปค่อยๆทำไปนะครับมันจะมีบอกอยู่ว่าที่มาที่เราจะได้เนี่ยจะได้จากไหนนะครับอ่าแต่ว่ามันยังไม่มี drop นะณตอนนี้นะครับเนี่ยเราต้องสร้างเอานะครับและทีนี้เราจะสร้างยังไงนะครับก็ให้เรากดออกมานะครับแล้วก็มาที่ตรงสร้างนะครับนี่เราก็เรียกได้เลยว่าเราจะสร้างเฟอร์นิเจอร์อันไหนเห็นไหมฮะอ่าแต่ว่ามันจะต้องมีวัตถุดิบด้วยนะเนี่ยตรงนี้นะครับซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยเราก็ลองดูว่าเราจะหาได้จากไหนอย่างเช่น จะสร้างวัสดุเป็นโต๊ะแกะสลักอันนี้นะครับผมยังขาดไม้อยู่นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูนะมันก็จะมีบอกว่าวิธีการได้รับเนี่ยเราจะได้รับจากไหนนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาดูนะครับมันก็จะบอกว่าได้รับจากโหมดตัดไม้นะครับหรือว่าได้รับจากการค้าขายนะครับการค้าขายก็คือเป็นแบบเนี่ยมีคนเอาของมาขายอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้นะครับไปซื้อได้นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนเอ่ออีกอันนึงนะครับก็คืออันนี้นะโหมดตัดไม้นะครับมันก็จะมีโหมดตรงนี้ครับให้เราเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะนี่มันก็จะมีบอกว่าเราจะไปตรงไหนนะครับผมแล้วก็กดไปยังสถานที่นั้นๆได้เลยนะครับซึ่งตอนที่เราเล่นมาสักพักนึงเนี่ยเขาจะให้เรามีในส่วนของพวกตรงนี้ฮะเปลี่ยนเป็นเรียกว่าเป็นสายนะเป็นสายตกปลาสายรวบรวมสายตัดไม้สายขุดแร่อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นสายนั้นๆได้นะครับอืมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะว่าเราจะหาพวกไม้อะไรเงี้ยได้จากไหนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราออกมาด้านนอกก่อนโอเคตอนนี้ก็เราออกมาด้านนอกแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาทำการสร้างฟาร์มอะไรต่างๆนะครับโอเคกดติดตั้งก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกที่ตรงฟาร์มนะครับนี่อ่ะมาเลือกเลยครับโอเคนี่ครับจัดวางของพวกนี้ลงไปนะครับผมอ่ะโอเคมาลากลงไปเลยนะครับปึ๊บถ้าเกิดเราอยากจะจัดให้มันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เนี่ยกดคำว่าละเอียดตรงนี้นะครับนี่ครับแล้วก็เลื่อนๆจัดวางเอาเห็นไหมฮะมันก็จะสามารถจัดวางได้ประมาณนี้นะครับให้มันแบบตามที่พื้นที่ที่เราต้องการให้มันลงอ่ะอ่ะลงมาตรงนี้หน่อยดิ โอเคปึ๊บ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  อ่าโอเคแล้วนะครับก็กดเครื่องหมายตั้งวางนี่ครับในส่วนของตรงเนี้ยนะครับเราสามารถที่จะมาทำการแบบว่ากดเรียกคืนได้ก็คือกดออกไปเลยนะครับเนี่ยกดอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมติดตั้งใหม่นะครับผม โอเคติดตั้งลงไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ปึ๊บโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการติดตั้งตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาทำการปลูกพืชเนี่ยเห็นไหมกดเข้ามาแล้วก็เลือกต้นข้าวสาลีอ่ะปลูกพืชเนี่ยครับมันก็จะปลูกได้นะครับเราสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับโดยการใช้ของพวกนี้ที่เรามีอยู่นะครับมาทำการเร่งความเร็วได้นะครับผมโอเคต่อไปเราจะมาสร้างอะไรอีกนะครับโอเคทีนี้ก็เอ่อจะต้องมีในส่วนของปลูกพืชเรียบร้อยแล้วเนาะเลี้ยงสัตว์นะครับนี่ฮะ โอเคอันนี้นะ จัดวางลงไปครับการเลี้ยงสัตว์ ปึ๊บ โอเคเอาวางแบบประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคครับ อันนี้วางได้เปล่า เดี๋ยวก่อนปึ๊บโอ้อันนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค อ่ะกดวาง นี่ครับเรียบร้อยนะประมาณนี้แล้วก็ผลิตน้ำยังผลิตไม่ได้นะครับแปรรูปนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบในส่วนของแปรรูปนะก็คือแบบว่าเวลาที่เราได้วัตถุดิบอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเอามาแปรรูปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำการขายนั่นเองอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อื ติดตั้งนะครับ แล้วก็มาที่แปรรูป อ่ะเราจะเอามาลงให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็คงไม่เรียงอะไรเยอะหรอกนะฮะเอามาวางไว้ก่อนนะครับ ให้ดูแบบเป็นบรรยากาศก่อนนะครับ โอเคจัดไป ปึ๊บแปรรูป โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เราจัดวางเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเค อ่ะนี่ครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการเพาะเลี้ยงไก่เนาะนะครับ ก็กดเพาะเลี้ยงไปอ่าโอเคเนี่ยครับ เลือกไก่แล้วก็เพาะเลี้ยงเรียบร้อยอ่ะเราก็จะทำการเพาะเลี้ยงได้นะครับ ส่วนอันนี้อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นวัวนมแล้วนะครับอ่ะก็กดเลือกวัวแล้วก็เพาะเลี้ยงนี่ครับ แล้วก็จะได้วัวมาแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของวัวเนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อคฤหาสน์เราจะต้องเป็นเลเวลสองก่อนนะนะครับ ซึ่งผมอัปเกรดมาแล้วนะครับผม โอเค เรียบร้อย อ่าจัดไปนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ในส่วนของฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเราจะหาในส่วนของวัตถุดิบเพื่อเอามาทำการเอ่อสร้างในส่วนของพวกนี้ยังไงนะครับอ่ะอันนี้เนาะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดเข้าไปนี่ครับก็โหมดตัดไม้ใช่ปะเดี๋ยวผมขอออกไปข้างนอกก่อนนะครับเพื่อที่จะพาไปตัดไม้เนาะสำหรับการตัดไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปยังไงนะ ก็ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ฐานะนะครับ ซึ่งในส่วนของฐานะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเนาะว่าเราเล่นมาสักพักนึงเนี่ยเราจะสามารถเลือกฐานะได้นะครับ ว่าเราจะเป็นฐานะไหน ก็คืออันเนี้ยผมจะเลือกเป็นนักตกปลานะครับอ่ะก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะ แล้วก็เนี่ยฮะมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะไปตกปลาหรือว่าจะไปรวบรวม หรือจะไปตัดไม้นะครับขุดแร่นะครับผมมันก็จะมีชัดเจนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นะครับ ก็กดไปยังสถานที่เห็นไหมฮะมันก็จะวิ่งไปแล้วครับอ่าวิ่งไปเลยนี่ครับผมอันนี้ผมตัดไปตอนที่มันไปถึงที่ตัดไม้แล้วเนาะอ่ะมาถึงสถานที่ตัดไม้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราตัดไม้ได้เนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมครับก็กดตัดได้เลยนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาแบบนี้ก็คือเราจะตัดเท่าไหร่ล่ะนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ซึ่งการตัดไม้หรือว่าหาวัสดุอื่นๆเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานด้วยนะครับ พลังงานเนี่ยได้จากไหนก็คือได้จากการแบบไปทำ quest ทำนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะได้พลังงานตรงนี้มาเก็บสะสมมาเพื่อที่จะเอามาหาวัตถุดิบนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตัดมาสักเอ่อสักหนึ่ง สักประมาณนี้นะครับสามอันแล้วกันเนี่ยก็กดตัดไปเห็นไหมฮะมันก็จะทำการตัดนะครับนี่ก็เก็บรวบรวมเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่านี่ครับไม้ที่เราได้มาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ตัดไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราต้องการนะครับแล้วค่อยเอาไปรวบรวมอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่เราตัดไม้สำเร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดเข้ามารวบรวมไม้ตรงกระเป๋านะครับนี่อันนี้ก็คือไม้ที่เราตัดมาได้นะครับวัสดุไม้หานซานนั่นเองนะครับผมทีนี้เราจะรวมให้มันเป็นไม้ใหญ่ยังไงนะครับก็กดตรงนี้ฮะกดใช้เลยนะครับนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับกดใช้ทั้งหมดอ่าโอเคแล้วก็กดยืนยันนี่ครับแล้วก็จะรวบรวมมาเป็นไม้อันนี้ได้ครับนี่ฮะเห็นไหม เป็นไม้อันนี้นะครับ ตอนแรกผมมีไม้อันนี้อยู่แค่ เก้าสิบ อันเองนะครับ ตอนนี้รวบรวมมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วนะครับผมก็เราก็เอาไม้ตรงนี้แหละนะครับ ไปทำการเอ่อทำวัสดุนะเพื่อที่จะเอามาประดับในส่วนของคฤหาสน์เรานั่นเองครับ ทีนี้ก็กลับเข้ามาที่คฤหาสน์ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสร้างในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะฮะที่ผมจะสร้างเอามาเพิ่มความอบอุ่นเนาะเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นอันนี้นะครับ เป็นโต๊ะยาวต้นสนนะครับ ซึ่งเอ่อมันจะช่วยเพิ่มค่าความอบอุ่น ห้าสิบ แต้มนะครับอ่ะก็กดทำเลยนะฮะต้องใช้เงินในการทำด้วยนะนะครับปึ๊บนี่อ่าแล้วก็จะได้โต๊ะมาแล้วเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะ นี่เดี๋ยวผมจะมาทำการเอ่อติดตั้งหน่อยนะครับ นี่โต๊ะอ่ะเดี๋ยวผมลองติดตั้งเข้าไปนะ นี่เอาวางไว้ตรงนี้แหละแถวๆนี้ก่อนนะครับปึ๊บโอเค เรียบร้อยไหนดูดิดูในส่วนของค่าความอบอุ่นนะครับอ๋ออันนี้คือผมสร้างไปแล้วนะครับ มันก็จะได้ค่าความอบอุ่นมาเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอามาวางก็ได้นะครับ ก็คือเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจจะสร้างนะครับ สามารถที่จะทำการซื้อได้ด้วยนะ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรงติดตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเลยว่าเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์อันไหนนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะได้เก้าอี้เนาะนะครับ ก็ลองเลือกดูนะฮะอ่ามันจะมีเขียนอยู่นะครับ อันนี้คือที่มาเนี่ยก็คือเป็นแบบว่าให้เราไปผลิตเนาะนะครับ แต่ถ้ามันเขียนแบบว่าซื้อทันทีเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยกดซื้อนะครับ จะต้องใช้ในส่วนของตำลึงเนี่ยฮะตำลึงล็อกอันนี้นะในการซื้อนะครับ สมมุติผมจะกดซื้อนะอ่ะกดเลยแล้วกันเนี่ยครับ กดไปนะครับ ผมเรียบร้อย ผมก็จะได้มาแล้วนะครับอ่ะเอาวางแถวนี้แล้วกันอ่ะโอเค กดวางไปเลยเรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละนะครับ เราก็จะได้ค่าความอบอุ่นมาเพิ่ม แล้วก็เราไม่ต้องแบบว่าไปทำการสร้างอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของตำลึงล็อกเยอะๆ อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาดูหน่อยนะฮะ ค่าความอบอุ่นของผมเพิ่มด้วยนะครับ ตอนแรกจะเป็น สองพันหนึ่งร้อย ตอนนี้จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็กลับเข้ามาดูในส่วนของฟาร์มกันบ้างนะครับ ซึ่งฟาร์มของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหลังจากที่เราได้ในส่วนของพวกผลผลิตตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะครับ เราเอาผลผลิตที่เราได้นะครับ มาทำการนี่ฮะสร้างนะครับ อย่างเช่นเราอยากจะสร้างพวกเหล้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยเนี่ย ผมมีผลผลิตอยู่ผมก็ทำการกดสร้างไปนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับปึ๊บสร้างแล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับอ่ะมาสร้างอันนี้บ้างนะครับ นี่กดสร้างไปเลยนี่ครับผมจึ๊บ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 เอาสักยี่สิบแล้วกันนี่ครับ เราจะสร้างอะไรแล้วก็กดสร้างไปเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ของที่เราสร้างมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาของนั้นๆเนี่ยไปขายได้นะครับอ่าหรือว่ามาทำการนี่ครับแลกตรงแผนการผลิตตรงนี้เนี่ยกดเข้ามาดูอ่ามันจะมีตรงนี้ครับให้เรามาทำการไปแลกนะครับ เมื่อเราแลกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอ้เจ้านี่มาครับ จะเป็นเงินแบบนี้นะฮะเนี่ยเหรียญบ้านพักเนาะไม่เรียกว่าเงินนะครับ มันก็เป็นเงินนั่นแหละนะเออแล้วก็มาแลกเอานะครับนี่ฮะชึบนี่เห็นไหมกดแลกไปเลย นี่เราก็จะได้เงินในเจ้าตรงนี้มานะครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยที่เราได้มานะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำการแลกซื้อสินค้าอื่นๆ จากตรงร้านค้าตรงนี้ได้ นี่อ่ากดเข้ามาดูเลยเห็นไหม มีของให้เรามาแลกซื้อเพียบเลยฮะ ตามนี้นะครับ ดูดิ อืม นี่ อันนี้บ้านสวนนะ เราต้องใช้เหรียญอันนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะต้องใช้แต้มจากตรงนี้ครับ อย่างเช่นศิษย์อาจารย์นะครับ แต้มกล้าหาญอะไรพวกนี้มาแลกได้ แล้วก็แต้มสำนักอะไรเงี้ยนะครับ บ้านสวนคืออันนี้นะ แล้วก็มาเลือกซื้อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค เรียบร้อย แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เงินนะครับ แล้วก็มาที่ตรงพ่อค้าพิเศษเนี่ย มันจะมีขึ้นระยะเวลาบอกให้นะครับ มีทุกวันแหละนะครับ กดเข้ามาติ๊กไปเลยนะครับ มันก็จะวิ่งมาหาที่พ่อค้าพิเศษนะครับ เราสามารถเอาของที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มาขายให้กับพ่อค้าคนนี้ได้เห็นไหมนี่ อ่า ราคาปัจจุบันนะครับ มันจะมีราคาขึ้นลงด้วยนะนะครับ แล้วก็เอามาแลกได้เนี่ย อย่างเช่น ผมมีของนี้นะปุ๊บ นี่ผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับ กดขายไปเนี่ย เห็นไหมได้มาแล้ว ได้เงินมาแล้ว ก็กดยืนยันไป นี่ครับ ขายไปเลย นี่ เห็นไหมครับ ปุ๊บ นี่ โอเค หลังจากที่เราได้เงินมาแล้วนะครับ นอกจากว่าเราจะเอาเงินเข้ามาซื้อตรงร้านค้าได้แล้วเนี่ยนะครับ เรายังเอาเงินนะครับที่เราได้มานะครับ มาอัปเกรดฟาร์มของเราได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมมันจะขึ้นแดงๆขึ้นมานะก็กดเข้ามาดู นี่ครับ อ่า อันนี้คืออัปเกรดได้แล้ว เห็นไหมฮะ นี่ พอเราอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับเอ่อ ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเลเวลหนึ่ง เราสามารถสร้างได้แค่ เอ่อ พวกไข่ตุ๋นขนมเปี๊ยะอะไรพวกนี้เนาะ ต่อมาจะเป็นเลเวลสองเนี่ย เราสามารถสร้างได้เป็นผักตาม อันเนี้ย ผักตาม season ย่างอะไรพวกนี้นะครับ ที่เราจะสร้างได้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะ เออ ชึบ จัดไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็อัพได้จัดไป นี่ อัพไปเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงสร้างอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีแบบว่า เอ่อ ในส่วนของเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาเห็นไหมฮะ มีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยก็ต้องหามาใหม่นะครับผมเนี่ยเป็นพวกผักกงผักกาดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องไปปลูกผักกาดอะไรเงี้ย ปลดล็อกปลดล็อกมาอะไรให้เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยในส่วนของฟาร์มนะครับ ยังมีอีกก็คือเราสามารถที่จะเชิญแขกนะครับ แขกต่างๆเนี่ยที่เป็นพวกเนี้ยนะครับ เป็นเอ่อจอมยุทธที่เรามีอยู่นะครับ เชิญเข้ามาสมมุติว่าผมจะเชิญคนนี้มาครับ เนี่ยกดเชิญเห็นไหม เขาก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่า นี่ โอเค หลังจากเชิญเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะอยู่ตรงนั้นครับ แล้วก็ต้องเดินเข้าไปพูดคุยกับเขาประมาณนี้นะครับผม เออ โอเค แล้วก็ต่อมาอีกอันนึงก็คือในส่วนของระบบฟาร์มตรงนี้นะครับ กดเข้ามา เราสามารถที่จะมาทำการจัดการได้นะครับ เอ่อ เอาจอมยุทธที่เรามีเนี่ยนะครับ เนี่ยมาใส่ลงไปครับ เนี่ยใส่ลงมาแล้วก็ให้เขามาทำการจัดการปลูกพืช หรือว่าเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ แทนเราได้นะครับ อ่ะ สมมติผมจะเพิ่มภารกิจให้เขานะครับ นี่ต้นข้าวสาลี อ่ะ ใส่เข้าไป นี่ครับ ระยะเวลาการจัดเก็บก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย ก็คือณตอนนี้จอมยุทธคนนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการเก็บผลผลิตให้ผมเอง โดยที่ผมไม่ต้องเข้ามาเก็บเองก็ได้นะครับ อ่ะ คนนี้ด้วยนะครับ จะเป็นคนเลี้ยงสัตว์เนาะ อ่ะ มีไก่นะครับ จัดไป โอเค มาดูทั้งไก่แล้วก็มาดูทั้งวัวด้วยนะฮะ นี่ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เขาก็จะมาทำการเก็บผลผลิตให้กับเราแล้วนั่นเองนะครับอ่าในส่วนนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของระบบคฤหาสน์นั่นเองนะครับ คิดว่าน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้คือเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมนี้นะครับ ก็ไปโหลดซะนะครับ ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผม เออ เป็นเกมที่ให้เราเก็บเลเวลได้นะครับ ทำนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะเลย รวมถึงการมาทำฟาร์มแบบนี้ด้วยนะครับ เออ นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม